โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนมาแล้วนะคะ มาแล้ววันนี้นะคะ วันนี้เรามีนัดกันตอน สามทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้ก็ตอนนี้นะคะก็คือเป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบแปด นาที เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับการทำชาเลนจ์นั่งสมาธิ นั่งสมาธิคลายทุกข์กันนะคะ คลายทุกข์กัน คลายทุกข์กัน เดี๋ยววันนี้เราก็ นั่งสมาธิคลายทุกข์กันเพื่อกลับเข้ามาคอนเน็กกับตัวเอง เชื่อม กับตัวเอง เพื่อคลายทุกข์กันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ มาเร็วหน่อยนะคะ มาเร็วกันหน่อยนะคะ วันนี้เพื่อที่ เรา บอกเรา90วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ ศุกร์ก็ เป็นยังไงกันบ้างคะ อาทิตย์ที่ผ่านมา สภาพเป็นยังไง สภาพจิตใจเป็นยังไงกันบ้าง บอกเล่าให้กันฟังได้นะคะ แล้วก็ถ้าใคร อยากมีเรื่องระบาย มีเรื่องมาอยากคุยก็ทักเข้ามาคุยกับเพชรนภาได้นะคะ ที่กล่องข้อความเนาะ เดี๋ยวเราก็คุยกันเรื่อยๆให้กำลังใจกันไปนะคะ ให้กำลังใจกันไปสำหรับคนที่ ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยนึงเนาะ เพราะว่า คลื่นบาง วันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในดวง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเวลามานั่งดู เขาเรียกอะไร นั่งดูเรื่องของ ชะตาให้นะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างยุ่งเหมือนกัน ช่วงรอยต่อหลายเรื่องเลยช่วงนี้นะคะ ก็แต่ว่าสิ่งที่ปฏิบัติเป็นประจำเลยก็คือเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าขาดปุ๊บจะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเริ่มครูบาอาจารย์ท่านก็จะมาเตือนละ ให้ปฏิบัติหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าบางทีเรื่องของสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่รู้ด้วยตัวของเราเอง เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม เดี๋ยวนะคะ ขอดูเสียงระบบเสียงหน่อยนึง ขอดูระบบเสียงนิดนึง เสียงชัดไหมเสียงชัดก็กด อันนี้กันได้นะคะก็ให้กำลังใจกันได้นะคะ ก็วันนี้ก็มี2ช่องทางนะคะก็สีแดงกับสีดำนี่แหละ2ที่ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวสวัสดีคนทางบ้านนะคะก็เป็นวันที่3แล้วนะคะที่เราจะทำสมาธิ ไปด้วยกันก็เดี๋ยวตอนนี้เวลา31นาทีและ21:31 นาทีเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะก็ให้ทุกคนหาที่นั่งสบายๆนะคะสบายๆ สบายๆผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิไปด้วยกัน
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย
เดี๋ยวเรานั่งสมาธิไปด้วยกัน
ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย รายการธรรมะสุปฏิปันโน จะได้นำธรรมะ มาสู่จิตใจขอึงญาติโยมท่านผู้ฟัง
หายใจล กๆนะคะหายใจลึกๆผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดค่ะ
โดยเฉพาะจะได้นำให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติกรรมฐาน
เอาที่เราสบายนะที่เราสบายในแต่ละจุด
อย่างมันเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง อันจะเป็นไปเพื่อ ความสงบ เพื่อความบริสุทธิ์ของจิตใจ จึงขอให้ท่านทั้งหลายได้หามุมสงบ นั่งเจริญภาวนาสืบต่อไป อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน เพื่อคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณ และมรรคผลนิพพาน จะพึงบังเกิดขึ้น ขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดรู้ อยู่ที่ปัจจุบันของรูปนาม3 หนและ7 หน 100 หนและ1,000 หน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด นั่งสำรวม กายสำรวมจิตใจ ปรับร่างกาย ปรับจิตใจให้สบาย ไม่เกร็งไม่เคร่งเครียด ปรับผ่อนคลี่คลาย มีสติระลึก รู้ ดูสภาวธรรมที่ปรากฏ ขณะหายใจเข้าหายใจออก สติตามระลึกรู้ ลมหายใจเข้าออก ตามระลึกรู้ดู ความรู้สึก ความไหว ความกระเพื่อม ความรู้สึกสบาย ไม่สบาย รับรู้ดูเบาๆ ไม่เอาอะไร ปรับใจให้ปล่อยให้วาง แต่ รู้และสังเกต ระลึกและสังเกต สังเกตความเปลี่ยนแปลง สังเกตความเกิดดับ สังเกตการ บังคับบัญชาไม่ได้ ปล่อยทุกอย่าง ปล่อยวางไปทุกอย่าง ละ รู้ ความปล่อยวางก็มีความรับรู้ มีความสังเกต ในการระลึกรู้ก็มีการปล่อยวางอยู่ในที่ สังเกตความเย็นเย็น ความเย็นที่ร่างกาย ความสบาย หรือความไม่สบาย เย็นสบาย สังเกตจิตใจ ความสบายใจ ไม่สบายใจ ความขุ่นมัว ความผ่องใส ใจที่นึกคิด มีความนึกคิดเกิดขึ้น ก็รู้ รู้ความคิด รู้จิตที่รู้สึก รู้ความตรึกนึก รู้ความรู้สึกในจิตใจ มีความขุ่นมัวหรือผ่องใส สบายใจไม่สบายใจ วิตกวิจารวิจัยสงสัย นี่เป็นสภาวธรรม ความจำได้หมายรู้ ก็อยู่ที่จิตใจ ความปรุงแต่ง ก็อยู่ที่จิตใจ ความคิดนึกก็อยู่ที่จิตใจ กิเลสทั้งหลายก็อยู่ที่ใจ สติปัญญาก็อยู่ที่ใจ น้อมรู้ที่ใจ พิจารณาจิตใจที่กำลังเป็นไปปรากฏอยู่ ความสุขความทุกข์ มีที่กายที่ใจ ที่ร่างกายก็เป็นสุขเป็นทุกข์เหมือนกัน บางส่วนก็สบาย บางส่วนก็เป็นทุกข์ มีทุกข์ที่กายก็มีปวดมีเมื่อย มีหนาวมีเจ็บ มีอึดอัดขัดเคือง บางขณะบาง ส่วนก็สบาย ในส่วนของจิตใจก็มีความสบายความไม่สบายเหมือนกัน พิจารณาดูความสุขความทุกข์ที่ปรากฏ ฝึกหัดให้ใจปล่อยวาง หัดใจปล่อยวาง รับรู้ดูอะไรก็ปล่อยวาง ประมาณเหมือนกัน แค่เข้าไปแตะ ไม่ไปกำไว้ เข้าไปแตะสัมผัส มีสิ่งใดผ่านมาก็แตะรับรู้ ไม่ไปกำไม่ไปยึด ปล่อยวาง รับรู้อย่างปล่อยวาง สังเกตว่าจะต้องไม่ฝืน ขืนสภาวะ ไม่ขัดไม่ขืน ไม่ฝืนสภาวะ ผ่อนตาม ยังไงก็ได้ ทำใจยังไงก็ได้ จะรู้ตรงไหนก็ได้ จะเยื้องย้ายไปรู้ตรงไหนก็ไปตรงนั้น ไม่ขัดขืน ไม่ฝืนใจตัวเอง แทนสติสัมปชัญญะก็จะรับรู้ไปทั่วทั่วกายทั่วใจ ไม่เจาะจง แต่ก็อย่าให้มันไปเสียเอง ให้เขาเป็นไปของเขาเอง อย่าจงใจจัดแจง ให้เขาแสดงของเขาเอง ในบางขณะมันก็รู้สึกที่กาย ส่วนล่าง ส่วนกลาง ส่วนบน ภายใน ภายนอก บางขณะก็รู้เวทนาที่ปรากฏ บางขณะรู้จิต รู้สภาพธรรม แต่ต้องมีการรับรู้อยู่ ต่อสภาวธรรมที่ปรากฏ จะเป็นส่วนใดก็ตาม นะสติต้องมีที่ระลึกรู้อยู่ตลอด ไม่ว่างเว้น ไม่ว่างเปล่า สติไม่จับรับรู้ที่กายก็รู้ที่ใจ ปรับสลับกันอยู่ คู่คู่กันไป ระหว่างรู้ที่กายกับรู้ที่ใจ แล้วก็ปล่อยวางอยู่ปล่อยวางอยู่ ถ้ามันมีการปล่อยวางไปเรื่อยๆ ใจมันก็จะผ่องใส ใจผ่องใสใจเบิกบานขึ้น เรียกว่าจิต ได้คืนสภาพเดิม ถ้ากิเลส มันหลุดออกไป ใจก็คืนสภาพเป็นความผ่องใส ถ้าจิตใจตามลำพังของจิต ถ้าไม่มีกิเลส มันจะผ่องใสในตัวของมันอยู่ ใจมันมาเศร้าหมองขุ่นมัวเพราะมันมีกิเลส มาครอบงำ พอไร้เอากิเลสออกไป ชำระออกไป ใจสะอาดใจก็ผ่องใส สังเกตดูถ้าใจไร้จากความอยาก ใจไม่ทะยานอยากอะไรเนี่ย มันก็จะเริ่มใสๆ ใจที่ไร้อยากเราปล่อยวาง ใจก็จะใส ฉะนั้นทำใจให้ไร้อยาก ใจไม่อยากได้อะไรไม่เอาอะไร รับรู้ รับทราบ สิ่งที่ปรากฏสัมผัส ทางกายทางใจทางหู ทางจมูกทางตาทางลิ้น เสียงก็มีได้ยินก็ปรากฏ ในชีวิตนี้มันจึงเป็น สิ่งเป็นธรรมชาติต่างๆที่ปรากฏ สังเกตดูว่ามัน มีสิ่งปรากฏอยู่ ความเย็นเย็น ความตึงตึงไหวไหว สภาพได้ยินเสียง ความนึกคิด ความรู้สึก จะพบว่ามันปรากฏแล้วก็หมดไป ปรากฏแล้วก็หมดไป ปรากฏก็หมดไป เราจะพบว่ามันไม่มีเป็นตัวเป็นตน ไม่มีตัวเราของเรา มันเป็นเพียงแต่สิ่งต่างๆ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็หมดไปหมดไป สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม เรียกว่าปรมัตถธรรม เรียกว่าจิตเจตสิกรูป เรียกว่าสภาวะ นั่นก็คือมันเป็นธรรมชาติ เป็นละอย่างแต่ละอย่างไม่ใช่ตัวเราของเรา นะสัจธรรม ความจริง ของธรรมชาติ ความจริงของชีวิตคือธรรมชาติ หรือคือธาตุ ธาตุก็คือธรรมชาติที่ทรงไว้ ในลักษณะของตนของตน นั่นเป็นสัจธรรม ธรรมะหรือธรรมชาติแต่ละอย่างก็ทรงไว้ลักษณะของตนของตน ไฟก็ทรงไว้ซึ่งความร้อน ความเย็น ดินก็ทรงไว้ซึ่งความแข็งแข็ง ลมก็ทรงไว้ซึ่งความ เคร่งตึงไหว น้ำก็ทรงไว้ซึ่งความเอิบอาบและเกาะกลุ่ม ไหลไป นั่นเป็นสัจธรรม ต่อไปนี้ก็ เชิญญาติโยมได้ตั้งจิต อุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาตั้งสัจจะอธิษฐาน อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพ แห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญแล้ว ในวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเถิด
สาธุ
ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเถิด
ก็สำหรับคืนนี้นะคะ ก็ตอนนี้ สามทุ่ม 50 นาทีนะคะ ก็ได้แผ่บุญกุศลไปด้วยกันแล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่อยู่จนจบคลิปจบตามเสียงของพระอาจารย์นะคะ ก็วันนี้แหละเราได้บุญไปด้วยกันสะสมบุญไปด้วยกันวันละนิดเนี่ยค่ะ สะสมไปเรื่อยๆปึ๊บนะคะ แล้วก็วันหนึ่งผลกุศลผลบุญต่างๆที่เราได้กระทำร่วมกัน เดี๋ยวเขาจะส่งผลเองนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะจะมาพา มันจะมีบทสวดที่เขาเรียกว่าบทสวดในการเบิกบุญนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาสวดกัน การเบิกบุญยังไงเพื่อที่จะใช้หลังจากที่เราเริ่มสะสมกันมาเนี่ยเป็นวันที่4แล้วนะคะ การฝึกสมาธิเพื่อคลายทุกข์ไปด้วยกันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็รู้สึกว่าพลังงานดีมากๆ ดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เมื่อวานเนี้ยพลังงานอัดแน่นมากนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบพอเริ่มกลับมาสวดกลับมาฝึกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตกกลางคืนนะคะ ช่วงเวลาเราหลับเนี่ยค่ะ จิตเราเนี่ยก็คือเขาได้พักผ่อนนะคะ พอเขาได้พักผ่อนปุ๊บสิ่งที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรา รู้จักกันเนี่ยก็คือพลังงานเราถือว่าเป็นพลังงานนะคะก็จะมีการสื่อสารซึ่งถ้าเราฝึกสมาธิไปนานๆจิตเรานิ่งเราสามารถจับสภาวะเหมือนคลิปเสียงพระอาจารย์นะคะว่าใจเราหรืออะไรของเราเนี่ยมันจะมีสภาวะคือสภาวะเนี่ยใจจิตเราเนี่ยก็เหมือนเป็นเจ้าของบ้านเนาะกายเรา ก็เหมือนบ้านสิ่งที่มันมากระทบหรือสิ่งที่มันเข้ามาที่บ้านเนี่ยคือเป็นแขกมีอะไรบ้างความปวดความเมื่อยความอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นแขกที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเพราะนั้นในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านเนาะจิตเราเนี่ยเราจะต้องมีการบริหารจัดการหรือการไปต้อนรับแขกซึ่งคำว่าต้อนรับแขกเนี่ยเราจะต้อนรับแบบไหน เราจะไม่มีความรู้สึกแบบทุกข์ตามเขาหรือมีความรู้สึกสุขสมหวังอะไรตามเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็อยู่แป๊บเดียวแล้วมันก็ดับไปซึ่งมันเป็นเรื่องของสัจธรรมเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่ง่ายๆนี่แหละที่องค์พระตถาคตท่านได้พูดเอาไว้นะคะเพราะนั้นไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนหรือไม่มีอะไรที่มันคงทนอย่างคนเนี่ยเป็นมีทุกข์ทุกข์เนี่ยมันก็เกิดจากอะไรทุกข์เพราะความอยากทุกข์เพราะอยากได้นู่นอยากได้นี่หรือทุกข์เพราะ เราต้องแบกรับอะไรบางอย่างไหมหรือทุกข์เพราะคนอื่นมาทำให้ทุกข์เพราะนั้นไอ้ทุกข์พวกนี้มันคือเป็น แขกที่มาเยี่ยมเพราะนั้นคนที่จะปัญหาจัดการแขกได้ก็คือจิตใจเราคือใจเรานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญเลยเริ่มต้นที่ใจเราถ้าใจเรารู้จักวางผ่อนคลายรู้จักวางบางคนอาจจะพูดไปบางคนว่าจะวางได้ไงอ่ะ อาจารย์นู่นนี่นั่นมันแบบวางไม่ได้เลยก็นี่แหละค่ะการฝึกวันละนิดเนี่ยเราค่อยๆปล่อยไปวางไปทีละนิดทีละนิดเพราะว่าวันหนึ่งเชื่อว่า น้ำมันขุ่นอ่ะพอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆน้ำมันจะเริ่มใสขึ้นใสขึ้นเราจะเจออะไรปุ๊บเราจะวางได้ทันที เพชรนภาเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนขี้โมโหแล้วเป็นคนใจร้อนมากแล้วเป็นคนปากไวด้วยปากร้ายด้วยแต่ก็คือด้วยการที่เราปากร้ายแต่ก็คือไม่ได้คิดร้ายกับเขาเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันฝึกกันได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดใจรับที่จะฝึกเรื่องพวกนี้ไปได้ยังไงนะคะวันนี้แหละวันนี้เราถ้าใครมาเจอคลิปนี้นะคะเราเริ่มได้ทำกันแล้วจิตเราก็เริ่มเป็นกุศล นั้นเราเจอเรื่องอะไรเราก็คือมองบวกไว้ก่อนเหมือนเป็นกุศลไว้ก่อนนะคะมันเข้ามาทุกอย่างเราดีหมดน้อมรับหมดสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราต้องน้อมรับก่อนน้อมรับก่อนน้อมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นขอบคุณเขาขอบคุณเขาพอขอบคุณเขาเสร็จเรียบร้อยจิตเราจะเริ่มมีพลังงานเริ่มมีความแบบเมตตาเกิดขึ้น พอเมตตาเกิดขึ้นเราก็จะปล่อยได้วางได้ แล้วค่อยๆมองทีละ step แก้ไปทีละ step เนี่ยค่ะการฝึกสมาธิวันละ5ถึงวันละ5ถึง20หรือ30นาทีเนี่ยเขาจะค่อยๆปล่อยจิตเราก็จะฟูฟ่องขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายนะคะสิ่งที่มันจะเป็นผลลัพธ์ที่แบบว่าตามมาคือหน้าเราจะสดใสขึ้นหน้าเราจะเด็กขึ้นเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีความเครียดจิตใจเราบริสุทธิ์จิตใจเรามีเมตตาจิตใจเรามีแต่ความรักความเมตตา นะคะ หน้าเราก็จะเริ่มผ่อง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 ขึ้นก็ลองดูนะคะว่าพอเราฝึกไปนานๆเนี่ย108วันให้เราอยู่ด้วยกันเนี่ยในทุกๆ 3 ทุ่มครึ่งจนถึง4ทุ่มเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะคะอย่างน้อยแหละเราได้บุญกุศลแหละอันดับหนึ่งนะคะก็สำหรับคืนนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะวันหยุดบางคนอาจจะ ไปทำงานก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตสุขในทุกที่ที่เรามีความสุขนะคะก็รับพลังงานบวกบวกบวกรับงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะฝันเห็นแต่สิ่งดีๆแล้วก็กำหนดจิตกำหนดกายกำหนดจิตไปรวมที่จิตใจของเรานะคะกำหนดลงแล้วก็ให้เขาหลับไปเลยไม่ต้องไปคิดอะไร แล้วท่านจะรู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้าจะสดชื่นลองเอาไปฟังทำกันดูนะคะฝึกนะคะก็สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ